สวัสดีครับอยู่กับผมกันนะครับในช่อง BACKWARD GUNJOLO ครับตอนนี้อยู่กับรายการสาระเลว หลังจากที่รายการนี้ไม่ได้ on air นานมากนะครับโคตรจะนานนะครับ วันนี้ก็มี กระแสมาแล้วเป็นเพลงนะครับตามชื่อคลิปเลยนะครับนั่นก็คือเพลงนี้นะครับอยากกินหมูกระทะเททีคลีโฟนะครับมาเรามาฟังกันนะครับติดลิขสิทธิ์ก็ช่างหัวมันนะครับ <laughs> ติดลิขสิทธิ์ก็เดี๋ยวไปอันนั้นได้นะครับฟังกันครับ
อยากกินหมูกระทะ เอ้ย
เป็นเพลงอยากกินหมูกระทะนะครับ
อยากกินหมูกระทะ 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 อยากกินหมูกระทะกับเธอ แต่ต้องโควิด ไปไหนไม่ได้เลย
น้องหน้าน้องเขาน่ารักมากนะครับ
คิดแล้วเต้าใจ สุดท้ายต้องกินข้าวไข่เจียว
ดูแล้วก็ยิ้มไปนะครับ
ลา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  ลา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 
เอาจบแล้วเหรอ
ลาลา
เอาจบแล้วประมาณนี้นะครับสำหรับเพลงอยากกินหมูกระทะกับเธอนะครับ <laughs> เป็นเพลงที่น่ารักอีกเพลงหนึ่งเลยนะครับ นี่นะครับคอมเมนต์นี้เขาบอกว่ารอฟังเพลงเต็มครับนี่นะครับฟังแล้วจะร้องไห้นะครับเสียงน้องเหมือนจะร้องไห้อ่ะ เพลงนี้คือผมได้ยินบ่อยมากนะครับสำหรับเพลงอยากกินหมูกระทะกับเธอครับ นี่นะครับเรามาดูที่เว็บสนุกนะครับดังชั่วข้ามคืนหนูน้อยร้องเพลง อยากกินหมูกระทะกับเธอ โดนใจโซเชียลช่วงโควิดนี่นะพาดหัวข่าว อย่างไรก็ตามคลิปดังกล่าวถูกโพสต์ไว้ตั้งแต่ 16 มกราคม 2564 หรือเมื่อ 6 เดือนที่แล้วมีผู้ชมเพียงหลักพันแต่หลังจากได้ถูกนำมาแชร์ต่อในแพลตฟอร์มอื่นๆอาทิ TikTok นะครับ Twitter Facebook และ Instagram ทำให้เพลงดังกล่าวกลายเป็นที่รู้จักในวงกว้างซึ่งก็พบว่าพระเอกชื่อดังอย่างบอยปกรณ์ ได้แชร์คลิปนี้ลงใน Instagram ส่วนตัวและมีผู้ชมกว่า 700,000 ครั้งแล้วนะครับ ก็เลยทำให้เพลงนี้เป็นกระแสขึ้นมานะครับ จริงๆเพลงนี้ไม่ได้เพิ่งปล่อยนะ ปล่อยมาตั้งแต่ 6 เดือนแล้วนะครับ ใครอยากไปฟังเดี๋ยวผมทิ้งลิงก์ไว้ให้ใต้ description นะครับ ไปฟังความน่ารักแล้วก็ ความเหมือนแบบว่าติดโควิดอะอยากกินหมูกระทะอะไรประมาณเนี้ย ถือว่าสื่อออกมาได้ดีนะครับ แล้วเสียงร้องก็ <laughs> ดูแล้วจะร้องไห้ตามน้องเขานะครับ โอเคนะครับ ประมาณนี้นะครับ สาระเลวรอติดตามได้เลยนะครับ ยาวๆแน่นอนนะครับ ช่วงโควิดเรียนออนไลน์ไม่ได้ไปไหนเลยนะครับ เรียนออนไลน์ก็งานท่วมหัวชิบหายเลยนะครับ และเพิ่งไม่กี่วันนี่เฟซผมโดนแฮ็กอีก โอ้โห ปวดหัวจริงๆดีนะ แม่งไม่แฮ็กช่องกูด้วยเย็ดแม่นะ <laughs> สำหรับคลิปนี้ก็มีประมาณเท่านี้นะครับ เพลงที่กำลังโด่งดังเป็นกระแสในตอนนี้เลยนะครับ คน cover เยอะกันเลยทีเดียวนะครับสำหรับคลิปนี้ผมขอตัวลาไปก่อนนะครับ ใครชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปของพวกเรา GUNJOLO ด้วยนะครับ คลิปนี้ผิดพลาดประการใดก็ขออภัยมาในที่นี้ด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ไปแล้วสวัสดีครับ ช่วงนี้ก็หัวโล้นหน่อยนะ จะไปสอบรดอไอสัตว์แม่งเลื่อนอีกแล้ว